สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Enjoy and Fishing นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ ซื้อ เหยื่อปลอมจากค่ายค่ายหนึ่งมานะครับ แล้วก็สาย PE นะครับผม ผมตัดสินใจสั่ง เหยื่อตัวสีเขียวนะครับ เพราะว่าชอบสีเขียวนะครับ สีเขียว เต็ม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  ติ้ง มีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผม เป็นเหยื่อจากค่าย JN4 นะครับสกัมปลาทองหางแมงป่องนะครับ เดี๋ยวก่อน น้อง กลับด้านทำไมน้อง ไม่ได้กลับเขาหงายท้องนะครับ ตรงใต้ท้องจะมีคำว่า JN4 นะครับ ตัว J แล้วก็ตัว N แล้วก็เลข 4 นะครับ ก็คือชัดเจนนะครับผม สวยมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ส่วนนี้ก็คือสาย PE ถัก 8 นะครับ ของค่าย JN4 นะครับ มีนานาหลายคนคอมเมนต์ถามกันว่าใช้สาย PE อะไรนะครับ ผมใช้เป็นของค่าย JN4 นะครับ เป็น PE ถัก 8 PE 2 นะครับ
Okay.
ขนาด เส้นตัดเล็กมากเลยครับทุกคน เล็กมากๆทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลนะครับ และที่สำคัญ สายไม่ค่อยอมน้ำนะครับทำให้ สายเปียก ยากครับ บางทีนะครับ ถ้าสาย PE ที่แบบ มันอมน้ำมันจะทำให้ลอกเราเปียกนะครับเวลาตีไปมันจะฟู่ง่ายมากเลย นะครับ นานาใช้ของค่ายไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แต่ส่วนตัวผมใช้ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ ใน ตั้งแต่ที่ใช้มาตอนนี้ผมติดมากเลย ส่วนนี้ตัวเหยื่อนะครับ แพ็กเกจจะเป็นรูปแมงป่องนะครับ นี่มีโลโก้ของค่ายด้วยนะครับผม เรามาแกะดูกันนะครับ สำหรับในการตัดสินใจนะครับ บางทีนะครับ ซื้อเหยื่อแบบที่เราชอบนะครับ ก็ทำให้เราอยากตกปลานะครับผม
Okay.
สวยงามพระรามแปด เนี่ย มาแล้วครับ สวยมากเลยครับ รายละเอียดเนียบมาก นะฮะ มีเกล็ดด้วยนะครับนี่เกล็ดสัมผัสได้เลยว่ามีเกล็ดนะครับแล้วก็มี ขี้ปลานะฮะ ตอนนี้นะ นี่ครับ ปลาทองหางแมงป่องนะครับนี่ ตัวเหยื่อก็จะมีติดโลโก้ติดสัญลักษณ์ไว้นะครับแล้วก็ ใบเขาเรียกว่าใบสปรินท์ นะครับ มีโลโก้มีสัญลักษณ์นะครับ JN4 นะครับผม ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ นี่ครับตัวสีเขียวนะครับผม ถ้าใครอยากเห็นผมใช้เหยื่อตัวนี้ตกปลานะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปตกปลาให้ดูนะครับ สวยมากเลยครับ จะมาเปลี่ยน สาย PE ให้ดูนะครับผมว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราต้องถ่ายสายเดิมออกก่อนนะครับ ไปดูกันครับผม นะครับทุกคนหลังจากที่เราใส่สายนะก็พัน ผูกแล้วก็พันแน่นๆนะครับพันเสร็จแล้วลองดึงดูนะครับถ้าสายมันไม่เลื่อนแล้วก็หมุนต่อได้เลยนะครับ แล้วเราต้องควรมีอะไรถือให้นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับให้คนถือให้นะอย่างนี้นะครับ
ระบบไขลาน
นะครับเราก็เริ่ม หมุนเลยฮะ แน่นๆน้อยจังหวะนี้นะ
แน่น แต่โดนปลาน่าจะหลุด
ทำไมต้องรุดมันมีการรุด
โนฟอกันเวทผ่านหัวดีๆด้วย
<laughs> กันไม่ผ่านหัวแปะแปะ
แตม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  แล้ว ใครดูมา
นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่สาย PE เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ1ม้วนเต็มรอบพอดี นะครับผม แต่แดง โอเคครับ ก็ เวลาเราจะใส่สายนะครับตอนเราผูกข้างใน ก็ต้องดึงอย่าให้สายมันหลุดออกมานะครับเพราะรอกบางรอกมันจะไม่มี รูตรงสปูลนะครับสำหรับสอดสาย PE ให้ผูกนะครับเราต้องผูกเอง เกี่ยวกับสปูลนะครับแล้วเวลาเราหมุนนะครับดึงสายต้องไม่หลุดออกมานะครับผม นี่ครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคน มาดูอะไรไปตกปลาหรือว่าซื้ออะไรมาให้ทุกคนดูนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ